จากกรณีของบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 นะคะ ประสบปัญหาจากลูกค้าของบริษัทเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ซื้อประกันภัยโควิดนะคะได้รับความเดือดร้อนจากการติดเชื้อค่ะ
ครับ
โดยติดต่อขอเคลมค่าสินไหมทดแทน แต่บางส่วนค่ะ ไม่สามารถติดต่อกับบริษัทดังกล่าวนะคะ ซึ่งต่อมานะคะ ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งเกิดปรากฏการณ์ลูกค้าเรียกร้องผ่านสื่อนะคะสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคและสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้มีคำสั่งนายทะเบียนค่ะ ที่ให้บริษัทดำเนินการจ่ายสินไหมทดแทนเกี่ยวกับประกันภัยโควิด -19 นะคะ ภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ยื่นเอกสารครบถ้วนแล้ว แต่บริษัทดังกล่าวยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้มีคำสั่งนะคะ ให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยของบริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชน โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปค่ะ
นะฮะก็เป็นรูปแบบประกันนะฮะประเภทเจอจ่ายจบแต่ทีนี้เนี่ยพอคนไปเคลมเยอะนะฮะ
ค่ะ
บริษัทเอเชียประกันภัยเนี่ยเขาก็มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถจ่ายเงินได้นะครับเพราะฉะนั้นฮะท่านผู้ชมฮะเรื่องของฐานะการเงินไม่มั่นคงเนี่ยก็ไม่สามารถดำรงเงินกองทุนให้ครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดได้นะครับถ้าให้ประกอบธุรกิจประกันวินาศภัยต่อไปเนี่ยทางคปป.เขาก็เห็นว่าจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนและผู้เอาประกันภัยนะฮะต่อมาครับ
ค่ะ
ทิพยประกันภัยเข้ารับการย้ายโอนความคุ้มครองลูกค้าเอเชียประกันภัยที่เขาซื้อแผนโควิดนะครับหลายคนก็กังวลกันว่าเอ๊ะ แล้วปัญหาเนี่ยนะฮะจากเอเชียประกันภัยจะไปอยู่ที่ทิพยประกันภัยหรือไม่นะฮะ ทิพยประกันภัยขอชี้แจง ดร.สมพร สืบถวิลกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.ทิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ทิพยประกันภัยออกมาชี้แจงแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ กรมธรรม์ที่เปลี่ยนหรือย้ายมาทำนั้นเนี่ยเป็นกรมธรรม์ที่เหมือนกับที่ทิพยประกันภัยเขาขายอยู่ในปัจจุบัน ค่อยๆตามกันมานะฮะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันทิพยประกันภัยเนี่ยเขาบอกว่าเขามีกรมธรรม์ประกันโควิดโคม่าขายอยู่2แผน
ค่ะ
คือแผน เบี้ยประกัน300คุ้มครอง 300,000 บาท
ค่ะ
กับอีกแผนหนึ่งเนี่ยคือแผนคุ้มครอง 500,000 บาทเบี้ย480 บาท เพราะฉะนั้นการที่จะแปลงกรมธรรม์นี้เนี่ยไม่ได้เป็นการเพิ่มภาระให้กับทิพยประกันภัยในการรับประกันแต่อย่างใดนะครับแต่
ค่ะ
เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าของเอเชียประกันภัย
อืม
ที่ต้องการหาซื้อประกันคุ้มครองการเสียชีวิตจากอาการโคม่าเอาไว้เท่านั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบต่อความแข็งแกร่งของทิพยประกันภัยแต่อย่างใดนะฮะเพราะฉะนั้นทางทิพยประกันภัยเขาอยากจะให้ทุกท่านสบายใจนะฮะ โดยลูกค้าเอเชียประกันภัยหากย้ายมาประกันโควิดในรูปแบบประกันการเสียชีวิตจากอาการโคม่าทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ของเอเชียประกันภัย 77,000 คนย้ายมาอยู่ทิพยประกันภัยทางทิพยประกันภัยเขาบอกนะครับว่าสามารถรองรับได้เนื่องจากความคุ้มครองจะดูแลเฉพาะการเสียชีวิตจากอาการโคม่า
ค่ะ
ซึ่งคำว่าโคม่าในนิยามเนี่ยนะฮะก็ไม่ใช่ติดเชื้อ แล้วก็ไปนอนห้อง ICU แล้วก็ได้รับความคุ้มครองเลยนะครับแต่คำว่าโคม่าที่ระบุเอาไว้ในเงื่อนไขของการรับประกันเนี่ยนะฮะคือภาวะก่อนการเสียชีวิตตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ในกรมธรรม์
ค่ะ
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงที่รองรับประชาชนจุดนี้เนี่ยจึงไม่ได้กระทบต่อบริษัท สำหรับลูกค้าเอเชียประกันภัยขณะนี้ค่อนข้างสับสนนะครับ เข้าใจว่าอ๋อก็ฉันซื้อทำประกันเจอจ่ายจบ
อืม
กับเอเชียประกันภัยแล้วถ้าย้ายไปทิพยประกันภัยทิพยประกันภัยก็จะดูแลแบบเจอจ่ายจบนะฮะทิพยประกันภัยชี้แจงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทิพยประกันภัยคงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการจะมีความคุ้มครองโควิดซึ่งขณะนี้บริษัทจะเหลือความคุ้มครองแผนที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
คือถ้าป่วยเป็นโควิดและมีอาการโคม่านะฮะ การเข้าไปคุ้มครองเนี่ยถึงจะมีผลนะครับ ซึ่งทางทิพยประกันภัยก็มีจุดยืนขายผลิตภัณฑ์ประกันโควิดมาตลอดดังนั้นจึงอยากจะขอฝากสื่อมวลชนได้เผยแพร่ทำความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนรับทราบในจุดนี้ด้วยนะฮะเพราะว่า 77,000 กว่าคน
อืม
จากเอเชียประกันภัยพอมีข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนก็โทรกันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องชี้แจงผ่านสื่อก็จะได้เข้าใจกันทั่วถึงนะฮะสำหรับกรมธรรม์ที่ย้ายมาทำกับทิพยประกันภัยเนี่ยก็จะออกเป็น
ค่ะ
digital policy ทั้งหมดเลยนะฮะ ซึ่งคงไม่เหมือนการออกกรมธรรม์ในภาวะปกติอาจจะใช้เวลายาวนานแบบนั้นนะฮะจึงจะเป็นต้องทำเป็นแบบดิจิทัลส่งกลับไปยังมือถือหรือว่าอีเมล address เพื่อผู้เอาประกันเนี่ยจะได้ใช้เป็นหลักฐานคุ้มครองเวลาซื้อประกันหรือว่าเรียกร้องค่าสินไหม อันนี้ทางทิพยประกันภัยขอชี้แจงหน่อยครับ
อืม ค่ะ